เป็นไงคะ จะไปต่อหรือพอซ่ำนี้ ฮะ จะไปต่อหรือพอซ่ำนี้ ปลูกอะไรก็ไม่ได้ ปลูกอะไรก็ไปนอนหมดเลย อ้วน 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 อ้วนเอ้ย อ้วน อ้วน อ้วนเป็นไงคะ เป็นไงคะลูก อุ่นไหม อุ่นไหมคะ แม่ขออนุญาตเอาต้นไม้ออกได้ไหมคะ ไอ้อ้วน แม่ขออนุญาตเอาต้นไม้ออกได้ไหมคะ เป็นไงคะลูก เป็นไงคะ มีความสุข ฮะ เป็นไงคะอ้วน หืม อ้วนเอ้ย เป็นไงคะ เป็นไงคะ